7. ภาเวตัพพสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรเสพและธรรมที่ไม่ควรเสพ151 ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่ควรเจริญและธรรมที่ไม่ควรเจริญ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่ควรเจริญอะไรบ้าง คือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรเจริญ ธรรมที่ควรเจริญอะไรบ้าง คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ถึงสัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ควรเจริญ ภาเวตัพพสูตรที่ 7 จบ